ยังอยู่ที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรทีมระดับเจลีก 2 ของญี่ปุ่น ตกเป็นข่าวว่ายื่นข้อเสนอ ยืมตัวเมสซี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์จาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปเสริมทีมด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลครับ สื่อทั้งในและนอกประเทศนะครับระบุว่าคอนซาโดเล่ซัปโปโรทีมระดับ J2 ของญี่ปุ่น ที่มีลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นเจลีกวันในฤดูกาลหน้านะครับเตรียมยื่นข้อเสนอคว้าตัวเมสซี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางทีมชาติไทยจากสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลครับโดยชนาธิป สรงกระสินธ์ย้ายมาจาก BC เทโรสนะมาอยู่กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนจะพาทีมคว้าดับเบิลแชมป์ได้สำเร็จนะครับและก็เป็นกำลังหลักสำคัญของทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำศึกฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกรอบ 12 ทีมสุดท้ายและในศึก AFF Suzuki Cup 2016 ซึ่งหากบรรลุข้อตกลงครับจะเป็นการย้ายไปเล่นต่างประเทศครั้งแรกของชนาธิปหลังจากที่เคยไปทดสอบฝีเท้ากับชิมิสึเอสพาลอดีตทีมในลีกสูงสุดญี่ปุ่นเป็นเวลา 1 สัปดาห์เมื่อปี 2013 มาแล้วด้วยครับ
เราก็พ่ายแพ้มาเยอะแล้วไม่น่า